ที่อินโดนีเซียผ่านร่างกฎหมายลงโทษคนที่มีเพศสัมพันธ์นอกการแต่งงานค่ะ รัฐสภาอินโดนีเซียผ่านร่างกฎหมายอาญาซึ่งจะมีผลลงโทษผู้มีเพศสัมพันธ์นอกสมรสจำคุกสูงสุด 1 ปี และคู่รักที่อยู่กินกันก่อนแต่งงานมีโทษจำคุกสูงสุด 6 เดือน กฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้กับทั้งชาวอินโดนีเซียและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศ โดยผู้ที่สามารถแจ้งความในข้อหานี้จะต้องเป็นผู้ใกล้ชิดเท่านั้น เช่นคู่สมรส พ่อแม่หรือบุตรของผู้ที่กระทำผิด นอกจากนี้กฎหมายดังกล่าวยังครอบคลุมถึงการเผยแพร่ความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับปัญจศีล หรือหลักปรัชญาแห่งรัฐ 5 ประการของอินโดนีเซีย รวมถึงการดูหมิ่นประธานาธิบดีอีกด้วย โดยมีเพียงประธานาธิบดีเท่านั้นที่สามารถยื่นคำร้องในกรณีนี้ได้ โทษสำหรับผู้กระทำผิดคือจำคุกสูงสุด 3 ปี อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของมาเลเซียระบุว่าคณะบริหารเตรียมที่จะทบทวนแผนเครือข่าย 5G ของรัฐ หลังจากเมื่อปีที่แล้วรัฐบาลภายใต้การนำของมูฮิดิน ยาซิน ระบุให้หน่วยงานด้านดิจิทัลแห่งชาติ เป็นเจ้าของคลื่นความถี่ 5G แบบเต็มรูปแบบแต่เพียงผู้เดียว พร้อมทั้งให้บริษัทเอริกสันซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมของสวีเดน เป็นหุ้นส่วนในการพัฒนาส่งผลให้ผู้ให้บริการรายใหญ่หลายเจ้าในประเทศกังวลถึงเรื่องราคา ความโปร่งใสและการผูกขาด ผู้นำมาเลเซียระบุด้วยว่าแผนเครือข่าย 5G จำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบอย่างเคร่งครัด เนื่องจากไม่มีกระบวนการประกวดราคาที่เหมาะสม หน่วยงานด้านดิจิทัลแห่งชาติระบุว่าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการตรวจสอบ และย้ำว่าการร่วมมือกับบริษัทเอริกสันเป็นไปด้วยความโปร่งใส เจ้าหน้าที่ป่าไม้อินเดียเข้าช่วยเหลือลูกเสือดาว 3 ตัวที่พลัดหลงอยู่ในไร่อ้อย ใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งทางตะวันตกของประเทศ เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ทำการชั่งน้ำหนักและตรวจสุขภาพเบื้องต้น ก่อนที่จะพาไปไว้ยังจุดปลอดภัย เพื่อรอให้แม่เสือดาวกลับมารับ ล่าสุดแม่เสือดาวกลับมานำตัวลูกๆทั้ง 3 ออกจากพื้นที่แล้วอย่างปลอดภัย